น้องยายแนะนำตัว
สวัสดีครับผมคอต้าเด็ดสิงใต้ครับ
เจอกับวันพิชัย
ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยแปดครับ
มีการต่อน้ำหนักกันไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเราเหยียบตาชั่งครั้งแรก
ร้อยเก้าจุดสองครับ
เกินไปนิดหน่อยสบายสบายรอบเดียวผ่านฉลุย
ครับ ผ่านครับ
ซ้อมอยู่ที่
โพวังพรมครับ
อ่าฮะครูปังครูซ้อมเป็นไง
ดีครับมีพี่ใบวาวใช้ปั๊มครับแล้วก็เพชรเงินทองครับ
โอ้ หลายคนเลยเอาพวกงั้นเอาตัวใหญ่ช่วยปล้ำเลยนะ
ครับหลายคน ครับ
คู่ต่อสู้นี่วันนี้เขามีอะไรที่มันน่ากลัวไหม
ไม่มี
ไม่มีเราดูคลิปดูอะไรเขาแล้ว
ดูแล
เขาสูงกว่าไหม
สูงกว่า
นิดนึง
นิดหนึ่ง
แต่บางกว่ามั้ง
บางกว่าครับ
อ่าเราสูง เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบสี่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้าสิบสามห้าสิบสี่ สิบห้าปีครับ
เรามวยประเภท
ฝีมือครับ
ฝีมือคู่ต่อสู้
คู่ต่อสู้เป็นมวยเดินครับ
มวยเดินก็อ่ะวันนี้ตั้งรับจับทางรอโต้รอชนคิดว่าเข้าผ่านไหมวันนี้
ผ่านครับ
ร่างกายร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่ะลูกหลานจังหวัด
กระบี่ครับ
ผลงานหลังๆเป็นไงบ้างเอามาสองไฟต์ดิ
ไปไปตรงคามแล้วก็ชนะอ่ามนไฟววัฒนะครับ
ร้อยเท่าไหร่บ้าง
ว่าต่อยนานนะครับร้อย ร้อยปอนด์แล้วครับมาต่อยร้อยเก้าเอ้ยร้อยสิบครับ
โอเคเอาฝากกดที่บ้านเลย
สวัสดีครับฝากฝากเป็นกำลังใจด้วยครับต่อยวันนี้ จองทูบอลอยู่ครับผมครับ
โอเค อ่าโอเคเข้าไป
สวัสดีครับ บนพิชัยมีนายโยธินครับ
วันนี้เจอใครคอต้าเหรอ
ใช่ครับ
ร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดครับ
ร้อยแปดเป็นไงเคยชกยังร้อยแปดเนี่ยมันใหญ่ไหม
ผมว่ามันมันน่าจะใหญ่กว่า
ใหญ่นะปกติชกอยู่ร้อยเท่าไหร่อะ
ร้อยห้าร้อยเจ็ด
ร้อยห้านี่กระโดดพรวดขึ้นมาเลยดิ
ครับผม
เป็นไงผลงานหลังๆชนะไว้ที่ไหนบ้าง
ก็ชนะที่ราชดำเนินมาครับชนะหนึ่งอำนาจมา
อ่าฮะร้อยเท่าไหร่วันนั้น
ร้อยเจ็ดครับ
ล่าสุดเลยนะและก่อนหน้านั้นครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ ก็แพ้ดอกไม้ป่ามาครับ
เอานายป่ามาแล้วว่าซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมอยู่ที่มีนายโยธินครับ
ครูปังครูซ้อมพอมีนะ
ใช่ก็พอมีพี่ที่ค่าย
กี่กี่วันได้ครับกี่วัน
สามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์เราเป็นมวยประเภท
ใช่ ก็ฝีมือครบเครื่องครับ
แล้วคู่ต่อสู้ล่ะ
มวยเข่าครับ
เราน่าจะสูงกว่ามั้ง
ใช่ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ปีนี้สิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
น้ำหนักไปปล่อยก็ ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองอยู่ครับ
อ่ะสูงอีกทีหนึ่ง
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
อ่ะลูกหลานจังหวัด
กรุงเทพครับ
อ้าวฝากเลยคนกรุงเทพหน่อยวันนี้ครับ
ฝากเชียร์นะครับวันนี้ผมคงไม่ทำผิดหวังแน่นอน
โอเคขอบคุณมากน้องชายไปพักผ่อนครับผมอ่ะไป